ครับพี่น้อง ออกมาโคกหนองนาอีกเทื่อหนึ่งมารีวิวโคกหนองนาแห่งใหม่ ซึ่งเป็นของหลานสาวให้เบิ่งเนาะใกล้ๆกันกับของขวัญใจชาวทุ่งนี่แหละครับ สังเกตว่าคันคูเพิ่นใส่กล้วยลงไปก่อนเลยพี่น้องนะครับ เอากล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงว่าซั่น หลังจากกล้วยใหญ่แล้วนะครับ จั่งจะแซมด้วยไม้ผลว่าซั่นเด้ นะครับ เพื่อให้กล้วยนี่เป็นตัวดูดซับความชื้นนะครับ สังเกตว่าโคกหนองนาส่วนใหญ่เขาจะลงกล้วยเป็นหลักซะก่อนนะครับ ที่แรกนะครับ ปี 2 ปีแรกนี่จะลงกล้วยซะก่อนนะครับ หลังจากต้นไม้ อื่นตั้งโตได้นะครับ กล้วยก็จะค่อยว่ายๆไปเนาะ จะค่อยว่ายไปนะครับ จะค่อย หน่อยลงนะครับ อาศัยว่ากล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง หน้าแล้งนะครับ กล้วยเป็นพืชน้ำเนาะ พืชที่ดูดน้ำ พืชที่อวบน้ำนะครับพี่น้อง นะครับ ต้นใดที่ ไม้ใดกระยาที่ปลูกใกล้กล้วยนี่จะบ่ค่อยเหี่ยว นะครับ ก็เลยลงก่อนซึ่งเป็นหลัก พื้นๆทั่วไปนะครับ ของโคกหนองนา เอามื้อวานนี่ฝนทื่นลงมาอย่างแฮงครับพี่น้อง มื้อวานมื้อก่อนนะครับ ปรากฏว่าเฮ็ดให้น้ำเต็มหนองเต็มบวกนี่เลยนะครับนี่ ไอ้หลุมขนมครกนี่แหละนะครับ ท่านใดที่เขาไปเบิ่งช่องของบ่าวสอนทาไลก็คงจะเห็นการรีวิวแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ น้ำเต็มแล้วครับพี่น้องนะครับ เมื่อน้ำเต็มปั๊บมันก็จะล้นตัวนี้นะครับ ไปตามฮ่องนี่บัดนี้ ฮ่องคลองใส่ไก่เนี่ยครับพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามคักเติบอยู่นะครับ คลองใส่ไก่ โค้งเว้าแบบห้วยธรรมชาติเลย แบบคลองธรรมชาติเลยพี่น้องนี่ นะครับ เมื่อน้ำมาหลายๆมันก็จะล้นตัวนี้แหละไปตามฮ่องนี่บัดนี้ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งพายางเบิ่งนะครับ น้ำในฮ่องเริ่มมีได้พี่น้อง ว่างยางมาว่าหั่นกบตัวบักใหญ่หนึ่งปุ๋มโลด นะครับ แสดงว่ามีกบอยู่ก็มาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวสิเนี่ยส่งเสริมให้เพิ่นเลี้ยงกบอยู่ ฮ่องข้างหน้านะว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาซั่นจะบ่คือหรอก เอาผ้าแยงมาล้อมเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงกบอยู่ เอานะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ น้ำฮ่องมีเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะครับ น้ำคลองใส่ไก่เนี่ยครับ พู้นแล้วจะลงไปหาหลุมขนมครกตัวใต้เพิ่น นะ ตามไปเบิ่งพี่น้องนะครับ น้ำจะเป็นจังได นะครับ คันขอบคันคูเนี่ยใส่กล้วยเรียบร้อยแล้ว โดยพ่อใหญ่ป้อโคกหนองนาทงพุ้นละนะครับ ซึ่งเป็น อาจจะว่าไปแล้วบ่าวสอน นะครับ เป็นลูกเขยของพ่อใหญ่ป้อนะครับ ของ ป้อโคกหนองนา นะครับพี่น้อง นะครับ บ่าวสอนเจมด เจมดก็คือลูกสาวของพ่อใหญ่ป้อ <laughs> พ่อใหญ่ป้อก็คือพี่เขยของขวัญใจชาวทุ่ง อ้าว วนเวียนกันอยู่นี่เด้อพี่น้องเฮา นะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ น้ำขังมานี่นะครับนี่ พูดลงไปพูดแล้วบ่นี่นะครับ ข้างนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นปุ้งปุ้งว้าวว้าวแววแวว เฮ็ดคือฝั่งห้วย ว้าวว้าวแวงแวงจักหน่อย เฮ็ดคือฝั่งห้วยนี่แหละนะ ไปเบิ่งนะครับ น้ำส่ำใดเนาะ เพราะว่าทางนี้จะค่อนข้างจะเป็นที่ต่ำนะครับ อาจจะน้ำอาจจะหลายกว่าหมู่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง เพิ่นใส่กล้วยก่อนเลยพี่น้องนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งว่าสิปลูก ของขวัญใจชาวทุ่งฝากไปหันน้อยหนึ่งแปลงตัวใหม่นะครับ มีสระน้ำ แต่บ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดนำหลัง ใส่ก่อนเลย อ่ะ ไผปลูกก่อนก็ ดีไปเนาะ ขวัญใจชาวทุ่งบ่ทันมีต้นไม้ลงอยู่ พู้น สาธุพู้นนะครับ มาเบิ่งนี่พี่น้องนะครับ น้ำขังเป็นหลุมมองมองแองแมงเป็นมองปลาแล่นปลาเที่ยวเพื่อว่าเสด็จบ่าวสอนว่า ปลาออกมาจากหลุมขนมครกตัวเทิงบุ ปุ่นออกมาจากหลุมขนมครกตัวเทิงมันก็จะลุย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 มานำฟังเนี่ยนี่ เอิ้นมานำห้องนี่แหละนี่ จะมาโตนลงหลุมนี่บ่เนี่ยนี่ก็หลุมขนมครกคือกันเอาน้ำไป คลองใส่ไก่ตัวนี้มันจะไปโค้งลงหลุมขนมครกจังไดเนาะตอนนั้นบ่มีน้ำเบิ่งบ่ออกนะครับพี่น้องบ่มีน้ำเบิ่งบ่ออกนะครับบัดนี้น้ำมีแล้วครับไปเบิ่งนู่นเป็นจังไดนะครับ อ่ะงอยไต่ตะฟังนี่ไปเลยเนาะแต่ระวังเนี่ยจังหน่อย ดิน สุดตัวลงนี่มันจะ ข้อหักนี่ตกไปนี่เลิกเติบอยู่2 เมตรพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เป็นน้ำแล้วบ่นี่ ปุ่นขั้นคู่เพิ่นใส่เรียบร้อยล้อมน้ำเรียบร้อยบ่ให้งัวเขามากัดกินยอดกล้วยว่าซั่นนี่ อ่ะย้อนแสงจังหน่อยสิมันมืดนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มีน้ำแล้วปลาก็จะแล่นจ้วกากจ้วกากเถอะนี่ว่าใหญ่เร็วขนาดปลาบ่นี่ นะครับไปตามไปพี่น้องนะครับตามคลองอันนี้ไป นะพี่น้องนี่นะครับ ตามมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลองใส่ไก่ เป็นการบริหารจัดการน้ำที่จะมาหน้าฝนนี่ แต่ที่แน่ๆก็จะเบื้องทิศทางน้ำไปซะก่อนมาสั่นเพิ่นว่า นะครับน้ำมันจะมาสูตรใดแบบใดการปลูกการฝังก็จึงจะ ว่างผังต่อไปนะครับพี่น้องน้ำมากสินี่นี่นี่ นะครับมาโตนลงหลุมนี่บ่นี่นะครับ ซึ่งหลุมนี่ก็ จะมีคันคู่น้อยๆขันอยู่กลางเป็นไฟน้ำล้นว่าเป็นเพชรเป็นไฟน้ำล้น นะครับก็บ่ให้มันไหลออกมาเบิดเนาะถ้าบ่ขันซะเลยหลุมนี่ก็จะบ่มีน้ำ นะครับนี่แหละหลุมขนมครกตัวที่สอง ผู้ตัวแรกอยู่ผู้พี่น้องนะครับนี่ตัวที่สองนะครับ เป็นหลุมขนมครกเนาะนะครับ ส่วนเดินนี่ก็จะเป็นที่ว่างไป ก็จะเป็นสวนป่าทั้งเบิดมาเสนอทั้ง ป่าของอยู่ของกินทั้งอหยังละส่วนอยู่ใต้ห่มหมักแต้ ห่มหมักกระแต้น้ำตัวนี้นะครับ เพิ่นว่าจะเอา บ้านทรงไทยมาตั้งไว้นี่จะได้เฮ็ดเป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจ หมู่พวกมากก็บ่ต้องอยู่พุ่นละหอบสังขารกันลงมาซุ่มแซวกันอยู่พี่เลย เบ็ดป้อนลงนี่ซีดขึ้นเผากันอยู่นี่กินกันอยู่นี่ขวดเหล้ากองเอเล่อยู่นี่ว่าซั่นเด้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นทรงไทยกระท่อมทรงไทยอยู่นี่เป็น หม่องพักผ่อนมาสั่นนะครับ ด้านล่างนี่เป็น โคกหนองนานะครับพื้นที่ ประมาณ3 ไร่เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอถึงกันยังหน่อย นะครับนี่นะครับคือลักษณะผังโคกหนองนาของเพิ่นเนาะ นะครับ ของขวัญใจชาวทุ่งบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ผู้ สาผม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าหน้าของขวัญใจชาวทุ่งเป็นจังได ช่วงที่จะไปเบิ่งของขวัญใจชาวทุ่งก็ส้มคันคู่ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพิ่นเอากล้วยมาปลูกใส่เลยพี่น้องนะครับ โคกหนองนาของบ่าวสอนเจมดเนี่ยนะครับ ปลูก กล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับหลังจากกล้วยตั้งตัวได้แล้วก็ ระหว่างแถวกล้วยเพิ่นอาจจะใส่ไม้ผลไม้ป่าไม้ หมากอิหยังก็ สุดแต่จะหามาได้เนาะนะครับ พี่น้องนะครับนี่ ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงสามเที่ยวแล้วละถ้าเที่ยวนี้มาถ่ายบัดนี้มีน้ำพี่น้องนะครับมีน้ำรดน้ำของสุนล้อมบ่ทันแล้วอยู่ นี่นะครับขึ้นไปจังสี่เนาะ เอาไปเบิ่งของขวัญใจชาวทุ่งนะครับมีน้ำบ่ เดี๋ยวเอาหยังมาปลูกคือเขาบ่ นี่สิว่างเปล่าสักปีนี่ อ่ะนี่ของบ่าวสอนเจมดปลูกเรียบร้อยแล้วไปเบิ่งของขวัญใจชาวทุ่งบัดนี้ ส่วนแปลงตรงกลางนี่แหละครับระหว่างโคกหนองนาบ่าวสอน กับ สวนที่แห่งใหม่ของขวัญใจชาวทุ่งที่ตรงกลางนี่ของลูกพี่ใหญ่เพิ่น ของพี่ชายคนโตครับพ่อใหญ่แดงนะครับ อันนี้เป็นของพ่อใหญ่แดงขึ้นไปนี่นะครับเพิ่นสิเฮ็ดแต่หน้าอย่างเดียวเพิ่น บ่เฮ็ดโคกหนองนาหรอกเฮ็ดรถสูซั่น กูบ่บ้าน้ำสูซั่นว่า <laughs> เอาไว้แต่เฮ็ดหน้ากินอย่างเดียวซั่น ผู้ใดถนัดจกจกไปสูซั่น กูบ่จกซั่นนี่ นะครับนี่คือของขวัญใจชาวทุ่งนะครับบ่ทันได้ปลูกหยังเลยพี่น้องนะครับโอ้โถโถน้ำบาดนี้ โอ้น้ำเป็นแต่ลอยเย็นๆเนี่ย นะครับนี่ก็ว่าจะเอากล้วยมาใส่ให้กันพี่น้องนะครับ ว่าจะเอากล้วยแน่เอาไผ่กิมซุ่งแน่ไผ่หวานแน่ไปเสร็จแล้ว โดยเฉพาะด้านนี้นะครับว่าจะใส่ไผ่กิมซุ่งจัก 2-3 กอ พอได้ตัดแกงมาท่าน ทั้งนั้น เป็นของพ่อใหญ่ป้อโคกหนองนานะครับเป็น ใส่ยูคาลิปตัสไปก่อนแล้วก็คงจะใส่ได้แต่กล้วยเนาะนะครับ นี่แหละครับของขวัญใจชาวทุ่งนะครับเป็นทั้งไต้เป็นสาทั้งเทิง ที่แรกตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นสวนป่าย่อมๆแต่นางเอกเขาผมมาสั่งให้รถไถขันขั้นคู่ ก็เลยสิได้เป็นหน้าสะก้อนปีนี่นะครับ ก็เลยสิเป็นหน้าสะก้อน นี่นะครับ ฝนตกมีน้ำแล้วพี่น้องนะครับ ก็บ่มีกบมาโตนคือของบ่าวสอนมา มันสูงโพดบ่ <laughs> กบบ่กล้าอยู่สูงโพด ฮะเดี๋ยวจะได้หาบันไดมา ปักลงนี่เนาะพอได้ลงมาหาน้ำนะครับบัดเทื่อจะเอาน้ำในขึ้นไปใส่ เดี๋ยวจะให้ ทีมงานเขาเทสบันไดเล็กให้จักสุดเนาะมาป้อนกึบลงนี่เลย นะครับไต่ขึ้นไต่ลงเลยเนาะนะครับ จูกโลกอยู่ ลงไปนี่ก็ไห้ฟอกันเลยขึ้นบ่ได้นี่นะครับ อันนี้คือแปลงของขวัญใจชาวทุ่ง นะครับแปลงที่สองนะครับต่อจากพูนละนะครับ ท่านประธานเฮ็ดหยังอยู่นี่ นี่พ่อใหญ่ป่อเราอยู่ข้ามาใส่ก่อนเลยขั้นแดนเรา ของขวัญใจชาวทุ่งก็คงจะใส่ยับเข้ามาทางในอีกอาจจะเป็น บ่สูงคือเพิ่นดอกเนาะนะครับ อาจจะเอากล้วยนี่ละมาใส่ก่อน แต่บ่ทันได้แนวอยู่กล้วยก็ได้ อ่ะ ข้างล่างนี่ก็คงจะเป็นไฮนา นะครับนางเอกเขาอยากปลูกเขาไว้กินล่องเบิงเพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดิน ก่อนจะเฮ็ดอันอื่นว่าซั่นเด้นะครับอ่ะลองเบิง นะครับออกไปนี่ละไป มันจะมีถนนอยู่เนาะนะที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยย่างให้เบิง นะครับ นี่แปลงของขวัญใจชาวทุ่งแปลงที่สองนะครับพี่น้อง ที่จริงตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นสวนป่าเต็มไปเลยนะครับปลูกไม้ใส่สอยไม้ป่าไม้หยังนะครับย่างพากลางป่าเขามามันจะมีกระท่อมอยู่นี่ว่าซั่นความคิดไว้ว่าจะเอาไว้ว่าเฮ็ดเป็นอาสม พักผ่อนยามเฒ่านะ แต่นางเอกเขาจากเฮ็ดนาซะก่อนว่าซั่นยังมีแห้งอยู่ยังแข็งแรงอยู่เฮ็ดนาเบิ่งจักปีสองปีก่อน เจ้าจากปลูกจังปลูกหรอกค่อยเบิดแห้งว่าซั่นว่า นะครับอ่ะนะครับเป็นแหล่งน้ำเนาะ นะครับซึ่งกับบ่ไกลกันครับโคกหนองนาตัวนั้นนะครับของบ่าวสวนทาไลเจมดเนาะพี่น้องเนาะนะคำ แปลงของพ่อใหญ่แดงไปของลูกพี่ใหญ่ไปนะครับ อ่ะมีแต่สกุลเดียวกันเบิดพี่น้องเนี่ยนะครับ วงสุนาทั้งเบิดเลยมาเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะพี่น้องเดียวกันนะครับอยู่ใกล้กัน เพิ่งพาอาศัยกัน ไผมีหยังก็กินน้ำกันว่าซั่นแล้วเนาะนะครับ เอาคลิปนี้สั้นๆเท่านี้พี่น้องโอ้บ่สั้นละ9 นาที10 นาทีแล้วนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับไปเฮ็ดโฮมให้หมากทุเรียนก่อนเดี๋ยวจะ รีวิวต้นทุเรียนของ นางเอกเขาให้เบิ่งบ่เนี่ยนางเอกเขาปลูกทุเรียนได้คันคู่ใหญ่พุ่นเดี๋ยวจะไปเอาผ้าสแลนมุ้งแดดให้ใบเหลืองแล้วแดดขัว เดี๋ยวจะได้จะเบิ่งนำกันอีกคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีครับ